ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Morning Fit with Zara ค่ะ เป็นรายการออกกำลังกายค่ะ ทุกวันจันทร์อังคารและพุธเวลา 8 โมงถึง 8 โมง 10 นาที วันนี้เราจะมาออกกำลังกายในรูปแบบ Body Move ค่ะ แบบง่ายๆสำหรับผู้ที่เริ่มต้นออกกำลังกายค่ะ ว่าแล้วเดี๋ยวเราลุยกันเลย เริ่มต้นนะคะ วางเท้ากว้าง warm up กันก่อนนะคะ เริ่มต้นเปิดรายการมา ทุกคนทำได้แล้วจำได้หรือยัง Warm up เพิ่ม heart rate กันก่อนนะคะ แขนมา เยี่ยม ไปเลย ใครที่มีอาการเจ็บเข่าไม่ต้องกระโดด ยกเบาๆ ต่อเนื่อง ไป ด้านหน้า ย่อ เยี่ยม ใครๆก็ทำได้ ออกกำลังกายกับครูซาร่า ย่อลง ง่ายๆ ต่อเนื่อง เพิ่มพลังสดชื่นสดใสไปด้วยกัน ไป ยก ขาด้านหลัง เยี่ยม ยกต่อเนื่องเลย หายใจเข้าลึกๆ ไป เยี่ยมมาก เอ้าลุกมา ลุกมา ลุกขึ้น เร็ว ไป แขน เยี่ยม ยก ชก เข่าฝั่งตรงข้าม แขน ชกด้านหน้า ยกเข่า ทุบ ปิด ด้านหน้า คาร์ดิโอที่ใครๆก็สามารถ ลุกขึ้นมาออกกำลังกายด้วยกันได้ สำหรับผู้เริ่มต้นโดยเฉพาะเลย เยี่ยมมาก
DJ Jonel Sagayno Remix.
ยกเข่าขึ้นด้านหน้า เอาเท่าที่ไหว ยกสูงไม่ได้ยกต่ำๆ บิดลำตัว เยี่ยม เยี่ยม ใครอยู่ทางบ้านลุกขึ้นมาเลย ท่าง่ายๆนะ เยี่ยมมากค่ะ ต่อเนื่องเลย ต่อเนื่องค่ะ ชก ยกเข่า ฮึบ เปลี่ยนข้าง ยก ชกอัพ ตีเข่า ตีเข่า ด้านหน้า ย่ำอยู่กับที่ ยก แรงขึ้น แรงขึ้น แกว่งแขนแรงขึ้น แกว่งแขนแรงขึ้น คราวนี้เหยียดแขนออก เหยียด เหยียด ไป เราจะเริ่มนะคะ เข้าสู่ คูลดาวน์ ง่ายๆ ใครก็ทำได้กับ Morning Fit with Zara ค่ะ Walking Walk เข้าสู่ช่วงคูลดาวน์แล้ว ยกเข่าขึ้นด้านหน้า เริ่มต้นสดชื่นไปด้วยกันยามเช้า ได้เหงื่อซึมๆยามเช้านะจ๊ะ เพิ่มพลังด้านบวกไว้ด้วยกัน Walk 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 สุดท้าย ตีเข่า
DJ Jonas Sagayno.
เตรียม cool down walk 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 ไหวไหม แบบนี้ถ้าไปด้วยกันไหว เรามาเจอกัน โอเคค่ะ เมื่อ cool down แล้วเดี๋ยวเราจะมายืดเหยียดกันค่ะ หายใจเข้า หายใจออกค่ะ ขอสัก3ครั้ง2และอีก1ครั้ง โอเค สุดยอดนะคะสำหรับวันนี้ออกกำลังกาย ถ้าเรายังรู้สึกว่ายังยืดไม่เต็มที่ เดี๋ยวครูซาร่าพายืดอีกสักนิดหนึ่ง วางเท้ากว้างออกไป วางมือมาด้านหน้าค่ะ ค่อยๆนะคะ หายใจเข้าออกลึกๆ ระวังหน้ามืดนะคะ มือสองข้างนะคะ ประสานด้านหลัง มือซ้ายนะคะ แตะเท้าขวา และทำสลับค่ะขาตึง จากนั้นค่ะ ค่อยๆดึงลำตัวกลับมา ยืดครั้งสุดท้าย เยี่ยมมาก โอเค ออกกำลังกายวันนี้มันสุดๆไปเลย วันนี้หลังจากที่ Body Move นะคะ Easy Move แบบง่ายๆไปแล้วนะคะ ออกกำลังกายเสร็จนะคะก็ต้องดื่มน้ำด้วยนะคะ หลายคนอาจจะลืมดื่มน้ำนะคะ และทานโปรตีนให้เพียงพอในแต่ละวันค่ะครูซาร่าเลือกโปรตีนพืชแองเจไลท์ค่ะ เป็นโปรตีนที่มีส่วนช่วยในการเสริมสร้างกล้ามเนื้อค่ะ ออกกำลังกายทุกวันนะคะทำให้สุขภาพดี แล้วติดตามรายการ Morning Fit with Zara พบกันค่ะ